อันนี้จะเป็น ไม้ของสวนบ้านบอนสีสวนนกนะคะ วันนี้ก็เอามาจัดจำหน่ายที่ งานประกวดด้วยนะคะ มีหลายอย่างนะคะ โวแคนโนก็มีนะคะ นี่ อยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะ แล้วก็มีเจ้าสาวด้วยนะคะ ท้าวทองอิน ก็มีชายชนขาวนะคะ ที่เขาเรียก ที่เขาจดชื่อเป็นสำริดผลนะคะ อันนี้ ผ่าจากต้นแม่สำริดผลเลยนะคะ จะขาวประมาณนี้เลยนะคะ ก็มีอุสามณี ดูก่อนได้จ้า สอบถามได้นะคะ มีหลายต้นนะคะ อันนี้จะเป็นรัศมีเงินค่ะ แล้วก็จะมีชายชนอยู่ฝั่งนู้นค่ะ แล้วก็มี รัตนสินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนพเก้าค่ะ
เล็กๆน่ารัก
<laughs> แม่ เจ้าสาวสวยนะคะ ป้ายชมพูเข้มนะคะ ชอบแดดค่ะ อันนี้สามารถอยู่นอกตู้ได้เลยค่ะ
ตอนนี้ราคามัน drop ลงมาแล้วมั้ง
ใช่ค่ะ
เนาะ
เริ่ม drop ลง ทุกคนจับ
ไอ้โวเคเน่โวเคโนเนี่ย
ค่ะ
ก็สวย
สวยค่ะ สวย ใบเงาเงา
อันนี้เท่าไหร่
โวคาโน่เท่าไหร่
ต้นละ 100จ้ะ
อ๋อต้นละ100
ใช่ อันนี้เป็นอุสามณีนะคะ
เจ้าอุสามณี
แล้วก็จะมี
ชายชนขาวมีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่จ้ะ
ชายชนขาว
โตมันจะเป็นยังไง
เขาจะด่างขาวค่ะ
ขาวได้
ใช่ค่ะ
ต้นแม่เห็นต้นมีต้นแม่มีต้นแม่ไหม
เข้าไปใน YouTube หนูก็ได้
มีต้นเท่าไหร่เล็กๆอ่ะ
ชายชนขาวตัวเล็กเท่าไหร่
ตัวเล็ก250ใช่ป่ะพ่อตัวเล็ก250ใช่ป่ะ
โอ้
250
อืม
ชายชนขาว
ชายชนขาวสำริดผลน่ะ
อ๋อ 250
อืม
อันนี้ผ่าจากต้นแม่จริงๆนะคะ เอามาจากที่เขาจดชื่อเลยเอามาจากเจ้าของ
โอ้
เดี๋ยวเป็นเจ้าของ
สวนเลยนะ
อันนี้มันเพิ่งมันมีมานานอย่างไม่
เลยครับ แต่ยังไม่ออกตัว
ยังเลยจ้ะ
เลิก
ครับยังไม่ออกตัวเพ้ราะว่าพี่ไปซื้ออย่างเงี้ยนะเขาหา500
โอ โอ้โห
500 600 700
โอ้เหรอ
ไม่มี250ไม่มี
อืม
ตรงนี้ผล
อยู่ไหนนะ
คืออยากเห็นมันจะสวยแค่ไหน อยากได้อยู่ชอบ ตระกูลชายชนก็ชอบอยู่
ครับ
ดารารัศมี
ดารานพรัตน์
เอ้ยดารานพรัตน์
โอ้ เนี่ยเขาลงประกวด
ติดรางวัลเรื่อยนะ
เป็นม้าที่ยืนมาไม่หยุด
ใช่มันสวยอะรูปทรงมันสวย
ไป คืองานประกวดที่ไหนก็
ต้องไม่ขาดนะ
ต้องมีติด รางวัล
อันนี้เป็น FC ของแลนๆนะ
ใช่
เพื่อนแลน
อ๋อที่พี่อยู่ที่หน้าปะ
อ๋อ อ่ะ
เนี่ยค่ะ
เนี่ยวันนั้นเขาจะเข้าบ้านผม
เวลาโตแล้วจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
เหรอ อ๋อเอาเป็น
ชายชนเลยค่ะแต่ป้ายขาว
ชายชนเป็นชมพูด้วยเหรอ
ใช่ใช่มีชมพูติดมีอะไรติด
ใช่พี่ บ้านเดียว
มีผม
อันนี้อยู่ที่งานประกวดบึงบรเพชรนะคะ
อยู่ชัยนาทเหรอ
ใช่วันนั้นแลน
จังหวัดนครสวรรค์นะคะ แล้วก็
โทรไปเมื่อ
นอกจากบอนสีนะคะ
วัน
ก็ยังมีไม้ด่างด้วยนะคะ อันนี้ที่เราไป
เขาจะเข้าบ้านผมเขารู้
ประกวดนะคะ มีจัดประกวดวันนี้นะคะทุกคน
ขายน้ำมะพร้าวที่ตลาดเทศบาล
อันนี้ก็จะเป็นไม้ด่างค่ะ แล้วก็มีร้านจำหน่ายหลายร้านนะคะ
แต่ผมเนี่ย ไป
แล้วก็ มีของขายด้วยนะคะ อันนี้ก็ไม้สวยๆนะคะ ไม้สวยทุกร้านเลยนะคะ แล้วก็ จะมีที่จดชื่อ มีป้ายนะคะ
พอแล้วประชด
อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ใบไผ่
เดี๋ยวไล่
แต่ละต้นนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น ไม้ด่างนะคะ แล้วก็จะมี ชายชนขาวนะคะสำริดผลนะคะ ต้นใหญ่ด้วยนะคะ
อันนี้จะเป็นไม้ของราศี อ้วน ก็ อันนี้การคือ
ชายชนขาวนะคะ
ราศีมีนก็น่ารักนะทรงแบบนี้หายากส่วนมากมันจะหลุดกาบ
อันนี้หาราศีตุลเพราะว่าหาราศีตัวเองอะหา
แต่ตัวนี้เป็นคนแฝง
อันนี้ก็สวยนะทุกคน
ก็สวยอยู่เกิดวันเสาร์ราศีตุลเดือนพฤศจิกา
พี่สวัสดีค่ะ
จ้า
นึกว่าพี่ไม่มาซะแล้ว
มา เอามานิดหน่อยเพราะว่าเอาไม้มาประกวด
อ๋อ
เออก็เลยเอาติดมานิดนึง
<laughs> อันนี้มันคืออะไรอะพี่ ทำไมมันเป็นกาบ
หาดบางแก้วแถม ของพี่โจ้
อ๋อ
ต้นแม่เอาไปประกวดแหละ
โอ้หนูเห็นตั้งอยู่
ต้นแม่เอาไปประกวด นี่แล้ว
โอ้
เอาไปแล้ว3-4 ต้น
อืม
จริงๆขายต้นเล็ก100ต้นใหญ่150 200แต่ เลือก
ต้องถามคนจ่าย <laughs> อ๋อมีแลกโอ้โหได้
ใช่ มีดแรกด้วย มีดแรกแล้วต้นแม่เอาประกวดถ้าประกวดติดอันดับก็ราคาบัตร เพราะว่าต้นแม่มันแข่งบอลกามันลงเข้าประกวดน้อย
ใช่ใช่ใช่
มันก็มีสิทธิ์ไง
อืม
แล้วฟอร์มสวยเด่น
สวย
100
อืม
มันไม่แพงก็ซื้อเรื่องเองก็เนาะพูดถึงว่ามันไม้ใหม่อ่ะ บอลแก้วตัวใหม่มาแล้ว
จกตังตัวเองซื้อก็ได้ <laughs> ไม่ต้องรอแม่หรอก
100 ก็ให้คนอื่นก็คือให้คนอื่น
อ๋อหนูเอาอันนี้พี่เดี๋ยวหนูมาโอนตังค์นะค่ะ หรือมีเลย อ้าวมีเลย <laughs> ไม่ต้องห่อจ้ะเดี๋ยวหนูเอาไปที่ร้านค่ะ
ห่อเลยไหม ห่อเลย อ๋อโอเค พี่ไว้
ขอบคุณนะคะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
9 แต้ม
เก้าแต้ม
มีต้นเล็กแบ่ง
อืม
จะเอาต้นใหญ่ก็ได้ต้นใหญ่
ไม่ไหวนะ <laughs> อันนี้ก็สวยนะคะร้านนี้ก็สวย
อันนี้เหรอคะเพชรเมืองพรพี่
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ แล้วก็มีของกินนะคะแล้วก็มีเสื้อด้วย ฝั่งนี้ก็ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นกอเลยอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
เพียงอ๋อนกน้อยนำโชคจ้ะ
นกน้อยนำโชคอืม
สวยน่ะเรา
เป็นกอเลยทุกคน
ได้แค่นั้นแหละจ้า
สวยไป
เปิดเท่าไหร่คะเนี่ย อ๋อ80 บาทราคาดี แต่อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
นั่นก็สงสัย
สวย อันเนี้ยเหรอจ๊ะ
จ้ะ เนี่ยมีอยู่3-4 ต้น
อืม
ขาด อ๋อไอ้นั่น อะไรอะไม่ใช่
<laughs> ไม่มี ป้ายชื่อมันหาย อันนี้ก็สวยนะคะ
เหมือนกัน
อ๋อ มีชื่อ
สีมหาโพธิ์มีสองต้นอีเนี่ยสงไขย
สี อ๋อ ป้ายอย่างนี้
จะป้ายเขียว
อ๋อ อันนี้คือฟอร์มเต็มของเขาเหรอคะ
จ้ะ อันนี้เจ้าสาว
เดี๋ยวต้นสวยๆทั้งนั้นเลย เจลปตีนะคะ อ้าวขายดีจะหมดแล้ว อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ไก่ ไก่ ไก่อะไรนะ
<laughs>
เขียนป่ะ ไก่สวนแตง
อ๋อ
ได้มาในน้ำไก่สวนแตง
สวยจังเลย
ไม่ได้เขียน
ไม่มีชื่อ ไม่มีปักไว้เลย
ไล่เหรอเนี่ย
ใช่จ้ะ
พอมันแน่นหนักเข้าก็ตัดไฟ
ซื้อไปเลย
พ่อเล็งแล้วเล็งอีก
ลดนะ คู่ละพัน ต้นเล็กนั่นต้นแล้วเลือกต้นใหญ่ นะต้นไม้ผ่าข้ามของผมเห็นป่ะ
อืม เนี่ยเหรอคะ
เล็กต้น พอหลวงพ่อนั่น แล้วก็เลือกต้นใหญ่
อืม
คู่ละพัน เลือกต้นใหญ่ ต้นไหนก็ได้
ต้องรอพ่ออย่างเดียว
อ่า
พ่อกับแม่ถือตังค์ <laughs> ขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะร้านนี้ก็สวยนะคะ บอนแต่ละต้นฟอร์ม สวยฟอร์มดี วันนี้ พันท้ายนอันนี้พันท้ายนรสิงห์เหรอคะ ต้นละ100
ถ้ารับเยอะเดี๋ยวลดได้
หมดจะหมดตัวแล้วหนูอะ
เรามาเอฟ
<laughs> จ้า สวยๆทั้งนั้นเลย อุสามณีนะทุกคน
ต้นใหญ่ไม่โต
ฟอร์มสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะอุสามณี
ตัวนี้เป็นแก่นนคร
ก็มี หงดารุณแบบกัดสีด้วยนะคะ กัดสีเต็มๆเลยนะคะ
อันนี้
150
150
ค่ะ
แน่นจังเลยตรงนั้นนะไม่รู้แน่นอะไรกัน
อันนี้สวยจังเลย
เลือกดีอันนี้
เจ้าขาน
อันนี้สวยแล้วมีชื่อติดไปทั้งคู่กันนะ450เมื่อไรเป็น500 600 3ต้น
ซับรุ่งโรจน์ก็สวยนะทุกคน
ค่ะมีชื่อไว้หมดเลย
อันนี้เป็นไม้ใหม่ไม่สนใจนะ ตัวนี้จะเป็นไก่ฟ้าพยามพันธุ์จะเป็นไม้แบบเหลืองๆนี่เท่ากันเดี๋ยวผมจะขึ้นไป200ไก่ฟ้าพยามพันธุ์เป็นไม้สวยแม่เราผมก็ได้เราดู มัน
ทองชมพูนุช อันนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย ลูกไม้ สวย เก่งแล้วเก่งแล้วพี่แบงค์เก่งแล้ว
ระวังลูกระวังระวัง
ทำไมถือเล็กยังพี่ส้ม
อันนี้เดี๋ยวมันจะทิ้งใบ มันจะยืนเฉย
เดี๋ยวจะพาเดินไปชมข้างหน้านะคะ ข้างหน้าก็มีไม้เยอะเหมือนกันนะคะ ดินอายาลามีต้นแม่ให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็ขายต้นลูกนะคะ
ลูกมันหมดไปแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นบอนเก่านะคะ พระนางสุจิตานะคะ
ขายค่ะ
สวยจ้ะ
สวยค่ะลูกหมดไปจะละเดี๋ยวแต่แม่พันธุ์
อ๋อ
จะ550แม่เขาสวยลูกเลยไปหมดเลย
สีชัดดีจัง
เขาก็เลื่อนมัน มันของเราถึงมาคู่ได้ นี่คือมันไม่ได้พ่นอะไรเขานะคะเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าหัวเขาเต็มที่เขาจะมันเองโดยธรรมชาติ
สวย เดี๋ยวขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอยกไม้ไปไว้ที่ ลานประกวดก่อนนะคะ
คนตัวเล็กนี่ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เลยนะ